สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาไลฟ์ยังไลฟ์ยังไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
Welcome to D F W.
เอาแล้วนี่นี่เอ่อแฟนแฟนฮัลโหลสวัสดีแฟนๆหน่อยโหหน้าแดงมากเลยอ่ะ
Baggage claim information is displayed on the baggage information monitor. Since many bags look alike, please refer to your claim check
สวัสดีครับ
for final
Nina, are you live? Are you live? No. Go ahead. Which uh, which account are you live on?
On mine.
Okay.
ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
พี่ผม
ไลฟ์
Why don't you tell them to bring the cart to get their stuff for them? Get the guys. Like this one right here. See the one in the yellow?
เดี๋ยวพี่กำลังเรียกเขาอยู่
ไม่ไม่ You could use the guys right here too.
เอารถรอได้เลยจ้า
ปุ่มเราไปรถไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังให้คน เนี่ยค่ะแฟนเขามารอ อ้าวให้เลยค่ะ ต้อนรับเลย แฟนคลับมารอ โดดโดดเอารถมารอได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ ใครมีกล้อง
อันนี้ไงนี่ถ่ายให้อยู่
Tired?
Yes.
Yes.
เดี๋ยวรอตรงนี้ให้น้องรอตรงนี้
ได้เลยครับ
You need you need the stick now, huh?
I know. It's just a muscle here. Okay.
You got it?
Huh?
ถ่ายไหม Take it.
Okay, but everybody left already. It's, it's all I know. It's okay. I'll take care of it.
เขากำลังมา
Okay. มามีหน้าให้ถ่ายเขาจับให้กัน Yeah, I'll take picture.
Oh, it's okay. I'll be with them. Okay.
Well, we kind of too, but the airport. Come on, you go in with me because I feel awkward
Oh,
by myself. Here, I'll hold it. Okay, can you do the video
This is live,
and thing at the same time?
จะยังไงดีกินกินอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วไปนอนก่อนค่ะแล้วตื่นมาค่อยเดี๋ยวก่อนนะคะตอนตอนเรียกถ่ายรูปไปก่อนเพราะว่ารอรถมาเอาของอ่าอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้พี่บ้างเลยมีอันนี้แน่มาพี่ขอถ่ายบ้าง
Cute.
โอเคขอบคุณค่ะรอรถแล้วเดี๋ยวจะไป
เหนื่อยไหมคะ
เมื่อคืนสนุกมาก
ตอน วันนี้จัดเอาไว้ที่ร้านเบส
Three, one, two, three.
เออนีน่านีน่าเอารถมารอเลยดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ได้ฮะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ดัลลัสแล้วค่ะ นี่ ฮัลโหล
นี่ครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อคืน
โอ้ อากาศเปลี่ยนด้วยแล้วเมื่อคืนร้องไปเต็มที่
ที่นี่อบอุ่นมากครับ เพราะว่า ดูฮะ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปิดให้
บรรยากาศรอบโต๊ะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศต้อนรับนะคะ จากทางพี่ๆทุกคนที่ดัลลัสนะคะ อยากจะบอกว่า น้องไลฟ์ไปแล้ว ใช่ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆจากเมืองัไทยค่ะ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับพวกเรา
นี่
อบอุ่นมากครับผม
อบอุ่นมากค่ะ และให้ดูลูกโป่งสีโพธิ์ดำด้วยค่ะ เป็นโพธิ์ดำ มีชื่อด้วยนะคะ อ๋อยจริงเหรอ ขอบคุณมาก น้องมาจากเมืองอะไรนะคะ เจเนซี่น้องอื้อหือขอบคุณมากจริงๆ Say something say something Hi <laughs> เย้ เออ บอกไปบอกไป <laughs> เขินพี่กันบอกไปลูก นี่ นี่นะคะ มีชื่อด้วยนะคะ พี่ทำ ยำแหนมอร่อยมากค่ะ เย้ <laughs> มีคนบอก มีป้ายด้วยใช่ให้ให้ดูแล้วนี่ Welcome สี่โพธิ์ดำนะคะ
เออ
แก้มโดมกันตามนะคะ
ใช่ครับ
พี่เล็กนะคะ
พี่เล็กสวยมากครับ
สวยมาก ใจดีมาก
ผู้ใหญ่สวยด้วย
สวยด้วย <laughs> ที่ไทยแปดโมงแปดโมงสี่สิบสองนาทีค่ะ ตอนนี้ แต่ที่นี่กี่โมงแล้วคะสองทุ่มอ๋อห่างกันสิบสองชั่วโมงค่ะ
เท่ากันครับ แค่กลางวันกลางคืน
นี่ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยคุณแม่แพมค่ะ คุณแม่แพมเข้ามาดู คุณแม่แพ
คุณแม่แพ
ม คุณแม่แพมเข้ามาดูไลฟ์ด้วย
ม
ใช่ อ่ะกัน เย้
แม่แพม
แม่แพม
เข็มขัดฝากไว้ทิ้งไปเลยนะ
<laughs>
ให้น้องชอนนะ
เออ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายตั้มกับโดมให้นะคะ รูปนี้แก้มถ่ายดี กันดีกันดีไง เนาะในแบบดีด้วยนะคะ อ่ะ โดมตั้มทักทายหน่อย Yeah this is พี่จิมมี่
ตอนนี้โดมกำลัง
มิสเตอร์จิมมี่นะคะ เป็นแฟนกับ Let it go yo <laughs>
พี่แพมบอกว่าหยุด
พี่ทำอะไร
ครับ ก็เราจะมาพูดถึงพี่แพมกันนะฮะ
ได้ค่ะ
หลังจากที่เราได้ผ่านการดูแลจากเขามาแล้ว เราก็จะไปการ
หลังจากที่พี่แพมดูแลเรามานะคะเราก็รู้สึกประทับใจมาก
ครับ ครับ
ส่งไม้ต่อนะคะ ให้กับพี่ปุ๋มนะคะ
ผมเป็นคนดูแล
เย้
ซึ่งน่ารักกว่าพี่แพมมากนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
น่ารักทุกคน เสียงก็ไม่มีอยู่ เสียงก็ไม่มีอยู่เบาๆหน่อย
รักนะแม่
มีพี่เป้าด้วยน้องแก้ม
แม่รักนะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เป้าด้วย จี เอ็ม ของโรงแรมนะคะ
คนดูแล production ให้
ทุกคนดูแลเราเต็มที่มากเลยค่ะ
พี่นีน่าพี่นีน่า
นี่พี่นีน่านะคะ พี่นีน่าเป็นแบบ พี่นีน่าเป็นคนที่พาเราขับไปที่ต่างๆ เป็นแฟนคลับ <laughs>
แบบว่าเป็นเนาะ driver
ใช่ พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มดูเงียบจังเลยพี่ตั้ม พี่ตั้มคะ
พี่ตั้มมาตอนนี้พี่ตั้มมาคออยู่ครับ เพราะว่ากินเยอะมากตอนนี้พี่ตั้มมาคอ
เอาเล่าซิเล่าไปซิเล่าไปซิอ่ะ
วันนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์
อ่ะให้พี่ตั้มพาทัวร์ค่ะ
คุณผู้ชม นี่ เมื่อกี้นะครับ ที่เรากินกันไปแน่นมากต้องน้ำหนักจะแปดสิบแล้วมั้งครับเนี่ย มาดูในส่วนของนี่นะครับ อาหารไทยของเราวันนี้มีส้มตำส้มตำเป็นส้มตำแบบว่าอารมณ์แบบถั่วๆนิดนึง
มีอะไรบ้างอ่ะ มีส้มตำ เป็นส้มตำไทยนี่แหละตำไทยแล้วก็นี่เผือกทอด
ไทยๆหวานๆนี่อันนี้อร่อยมาก ใช่ครับสำหรับคนที่ชอบเผือกนะฮะ
มันอร่อย
มันดีมาก
ไม่แต่เราไม่ได้ชอบเผือกมากแต่เราก็มันมันก็อร่อยอยู่ดี
เรานั่นแหละชอบเผือก
ไม่ไม่หมายถึงอาหารเหรอ
อ่าเผือกเรื่องชาวบ้าน อันนี้เนี่ยนะครับ
ชูชีปลาแซลมอน
เป็นแซลมอนนะครับที่ส่งตรงจากนอร์เวย์
เย่เย่เย่ ฮะ
ปลาเออปลาแซลมอนเนื้อที่ดีที่สุดคือปลาแซลมอนจากนอร์เวย์
แซลมอนจากนอร์เวย์อันนี้ใครบอกมา
ผมทำรายการอาหารผมมีความรู้อยู่
โอเค พี่ไม่มีความรู้
อ๋อเพราะนอร์เวย์มันเป็นเมืองหนาวไขมันปลามันจะเยอะ
เอ่อมีโอเมก้าอย่างนี้เหรอ
มันมีโอเมก้าอันนี้เป็นในส่วนของหมูทอด
นี่ หมูทอดเขาก็จะหั่นมาชิ้นแบบเป้งๆอย่างนี้ให้แบบกัดแล้วมันอู้สะใจ
นะฮะ ชา นี่กุ้งราดซอสมะขาม
กุ้งตัวใหญ่มาก เทียบกับมือ
มือเป็นยังไงครับ
มือใหญ่กว่า มือใหญ่มาก
นี่แหละข้าวมัน
มือเราใหญ่
แนะนำพี่ตุ่ม
นี่ครับ
สวัสดีครับพี่
พรุ่งนี้ครับพี่ตุ่มจะพาเราไปเที่ยวด้วย
อะไร
อะไรบ้างครับพี่ตุ่มพรุ่งนี้
กินอะไรพวกนี้
โอเค
ว้าว
Brazilian Brazilian steakhouse
โอ้ยขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ ได้ครับพี่ตุ่มั
คร บ อันนี้ครับ
ข้าวมันไก่
พี่เจมส์เรืองศักดิ์ ยังเป็นข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่น้ำจิ้มก็เด็ดอยู่นะ
น้ำจิ้มโอเคนี่ที่นี่ที่ดีเลยคือแบบว่า
น้ำจิ้มเด็ดอยู่
นี่ต้องบอกว่านี่คือแกงส้มใต้
แกงส้มแต่ทุกคนรู้จักในชื่อว่าแกงเหลือง
แกงเหลืองใต้นี่
แต่มันคือแกงส้มแกงส้มปลา
แต่ว่าคุณคิดดูว่าเราอยู่ที่ดัลลัสเขาบอกว่า ingredient หรือว่า อ่าของเขาเนี่ย อ่า แบบว่าไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้ครบไม่ได้เยอะมาก
คือเขาออกตัวด้วยนะ
เขาออกตัวว่าของเขา
ออกตัวว่าแบบของแบบไม่ครบเครื่องปรุงไม่ครบแต่
ใช่วัตถุดิบไม่ครบ แต่อร่อยมากจริงๆนะครับ
จริง
และสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเจอที่นี่นี่คือ
คือ
ยำแหนมข้าวคั่ว
ยำเนี่ยคือคนนี้ทำพี่แพท
นี่พี่เสื้อสีน้ำเงินนี่
ที่ทำ
เป็น ทีเอฟ ซี เสียใส่เสื้อสีน้ำเงินเลยเป็นแฟนคลับผม
มันก็เหมารวมไปหมดอ่ะ
ไปเหมารวมเลยไง นี่
พี่แพมมาพี่แพมมา
ไหนคุณแพม
น้องๆชอบสเต็ก
ไหนวะ
น้องๆชอบสเต็ก น้องๆชอบสเต็ก
ชอบสเต็กมากครับ
พี่แพมมากวนนะ
เกลียดมาก
นี่มีต้มต้มยำขาหมู
ดูสิครับ ตอนอยู่ แอล เอ เป็นยังไง ตอนอยู่ แอล เอ มีไหมแบบนี้พาไปกินอะไร พี่ทำอะไร เดี๋ยวค่อยไปเมาส์กันหลังไมค์นะครับ คุณแพม
อ่ะไปเมากันในกรุ๊ปแล้วกัน
คุณไฮโซแพม เอาละฮะ
ซื้อบ้านแล้วก็เข้ากรุ๊ปหน่อย
หุยนี่พี่โดม ที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งคือทับทิม
คืออะไรอันนี้เออ
อารมณ์แบบทับทิมกรอบชิมแล้วผมกิน
ชิมหรือยังชิมยัง
ช่วยตั้งต้นไปกี่
ไปสองถ้วยเลย
อ้าวเหรอ
ผมกินไปสองถ้วย
อืม นี่นี่ส้มส้มพี่ตุ่มซื้อจาก Whole Foods Market
นี่ครับ นี่ นี่นะครับ อาหารเราแน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาวหวาน เยอะแยะไปหมดมีข้าวเหนียวด้วย อยู่อยู่ที่นี่ก็ยังกินข้าวกินข้าวเหนียวอยู่
ไว้กินกันนี้เลย หมูทอดหรือย่าง
หมูทอดกับส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิคาโก้นะพี่แอนนะ ถ้าไปชิคาโก้นะคะพี่แอนดูแลเลิศเออเพราะฉะนั้น
เหรอ
เออ
รอเลยใช่ไหมชิคาโก้
งาน
ยังไงก็ได้ครับ อย่าทำเหมือนพี่แพมนะครับ ขอร้องเลย
<laughs>
สะใจนางเหลือเกิน บอกบอกพี่ปุ๋มว่า ยังไงก็ได้นะครับ อย่าทำเหมือนไฮโซแพมนะครับ ดูอยู่ ไฮโซแพม นำคำแตกแล้วไฮโซแพม นี่แหละครับ นี่ก็คือ
เฮ้ยตั้ม
อะไรครับหมวกคุณผู้ชม
เขานี่
ขอบคุณนะครับ
ลายเซ็นใครอ่านซิ
ว้าว
ลายเซ็นใครขอบคุณมากนะ
ลายเซ็นใครอ่ะ
เบลคเชลตัน
คือใครอ่ะ
ไงเดี๋ยววอยไง พี่พี ในหัวไง
เบรกเบรกเบรก
เบลคเชลตัน
โอ้ยนี่นั่งงงตั้งนาน
ไปกันน้องหน่อยไปกันน้องหน่อย
ครับ ครับ
มาเร็วๆ
เบรก
เบรกอะตั้มเบรกอะ
เบรกนึกออกแล้ว
เบรก
เมื่อกี้งงเลยอย่ามาเชลตันสิรู้จักแต่ชื่อสั้นๆครับ โอเคครับ
ครับผม
ครับ
ผมไปเอาลายเซ็นที่ไหนอะครับ อ๋อเขาอยู่แนชวิลล์เหรอ
อันนี้หมวก หมวกเล็กหมวกเล็กหรือว่าหัวเราโตครับ
มันปรับได้ไหมล่ะแหมนวัตกรรมหมวกของโลกใบนี้
อ๋อเหรอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนี
โอ้ยมีลายเซ็นของเบลคเชลตัน
่ กรรมการของ
เบลคเชลตันกรรมการ The Voice
The Voice ผมมารู้จักแต่คำว่าเบรก
เบลค
ผมไม่รู้ว่า
เบค
จริงเบรก
แต่ถ้า bake เนี่ยจะเป็นเอ่อชีสทาร์ตครับผม
ครับหรอหรอ
คนที่เป็นแบบร้องเพลงคันทรี
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
อบอุ่นอบอุ่น
ไหน ดูหาคอมเมนต์ผม
ไหนไหนคุณแพมไฮโซแพมว่าอะไรเลว
เร็ว
ไฮโซแพมไม่พูด ไม่พูดแบบนั้น
พูดจาจะเป็นไฮโซพูดจาหยาบคายได้ยังไงครับ
ไม่ดีเลยนะครับ
อืม โอ้ยหน้าบวมเลย <laughs> บอกตรงครับแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนเซลฟี่แล้วผมไม่เคยกลัวเลยว่าหน้าตัวเองจะใหญ่คือสามารถอยู่หน้าได้เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่
<laughs> เอาถือให้ห่างๆถือห่าง ก็ด่าก็ด่าแต่พี่ไง
เดี๋ยวนี้ไม่สามารถแล้วครับมันมันมนแบบไม่มีเหลี่ยม เออขออยู่ในไลฟ์
อุ้ยพี่นีน่าพี่นีน่า
นี่คือคนที่จะพาเราไปเที่ยว พรุ่งนี้
พี่นีน่าเป็นคนเก่งมาก
ได้ได้เป็นคนเป็นพิเศษตอนนี้ได้อยู่กับคนหล่อๆคน
เอ่
ตาถึงตา
สวย
อรสนิยมดีพี่นีน่า
ถึงไงตาถึง เออ เอ้าทางนู้นทำไมเขา
เขาจะรีบไปไหนนะ
เออ
อย่าถามแบบนี้นะลูก
พี่แก้มมีมีน้องคนหนึ่งถาม เป็น อาร์ เอฟ ซี น่าจะเป็น เอฟ ซี พี่ฤทธิ์ถามว่าพี่แก้มรอบเอวแน่นไหมคะ พี่แก้มรอบเอวแน่นไหมคะ
เอา เอา <laughs>
ได้ครับโกไลท์ ครับแต่ว่า
จริงเหรอ
ว่าเราตั้งชื่อหัวข้ออะไร
เอ้ย เรามาเอาเราแค่ตาบักมาปะ
เอามา ผมเอาก้าสตาร์บัคมา ผม ลืม
ทั้งถุงเลย
ของผมเอามาของผมคนเดียวแน่ๆ
อ้าวแต่แสดงว่าผมลืมถ้าอย่างนั้นนะมันอยู่ในถุง
พี่แก้ม
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้เราก็ลืมไปเลย
แหม
พี่ที่จากซีแอตเทิลเหรอครับ
ใช่
ใช่
ผมเอามา ครับได้ครับ
อ่า อ่า แก้วตาบัดอยู่กับฉันหมดเลย
ติดตามติดตามทุกอาทิตย์
พี่แก้มเลย
ผมถ่ายให้หน่อย
ลายเซ็น Blake Shelton นะคะ น้องเอามาให้นะคะ นี่ นี่ ขอบคุณมากนะคะ thank you so much
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ ข้อมือด้วยนะคะ นี่
ให้น้องถ่ายรูปเดี๋ยว่เดี๋ยวเขาจะแท็กไปหาพี่บิ๊กนะไปขอบคุณพี่บิ๊กเขา
นี จุดุมจุดุม
นะนะคุยกับมาพี่
ดีงามค่ะ ตอนนี้บรรยากาศก็อบอุ่นมากนะคะ เก็บก่อน
โอเค
ก็ยังไงใครที่
เชียร์พี่กันค่ะ
บอกต่อได้นะคะ ว่ามาดูคอนเสิร์ตพวกเรามามาถึงดัลลัสเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห หมวกสูงมาก
โอเคนะ on three
นี่ ลายเซ็นเบรชเชอร์ตัน
one two three
คิดถึงที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะไว้
โอเคค่ะ
เจอกันนะอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจพวกเราเสมอเมื่อคืนคอนเสิร์ตจบไปก็สนุกมากเลยนะคะ
แล้วภาษาไทยเขาก็ไม่ไม่ค่อยถนัด
แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนมากจริงๆนะคะ
ดูไลฟ์ พี่ผมไลฟ์เป็นแล้วเหรอคะ
นี่ พี่พี่พี่ก็เริ่มไลฟ์กันแล้ว
นะคะ
พี่ปุ่มไลฟ์อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์ชนไลฟ์ค่ะ <laughs> ยังโชว์อยู่ค่ะ ยังโชว์อยู่ค่ะ โชว์รูปอีกไหมคะ อ๋อไม่เดี๋ยวเราจะลงรูปใช่ไหม นี่มาถึงก็มาทานข้าวก่อนค่ะ อ๋อของกันเป็นเสื้อค่ะ ของกันเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นในในสี่โพธิ์ดำ เออ มันเช้าไง
นี่มันต้องแบบ
เก้าโมง
อ๋อยังไงอะ
เออทำไมคนดูไม่เยอะอะ ทำไมอะตั้มร้องไห้นะ เช้าอยู่ ไม่แล้ววันนั้นเราไลฟ์กี่โมงล่ะ ก็เช้าเหมือนกันเปล่า อ๋อที่นี่มันเร็วกว่าใช่ Yes, delicious, yes, I'm already.
มันคล้ายๆกับ
ก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จค่ะ โอเคค่ะ
ว่าเรา save ได้ Thank you.
เย้ one more, one more.
เข้ากันกลางวันกลางคืน เหมือนนิวเหมือนนิวยอร์กอะเหมือนนิวยอร์ก
เย้ขอบคุณค่ะ
แกะได้ไหมอะเนี่ย
ที่ไทยฝนตกวุ่นวายมากเลยเหรอคะ
ได้ครับ
โอ้ย ยังไงก็ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ก็ที่นี่มันมันจะห่างจากไทย สิบสอง ชั่วโมงพอดีเลยเหมือนกับว่าถ้าที่ไทยเที่ยงคืนที่นี่ก็เที่ยงตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องกันยังยังอยู่กับข้อมือค่ะ
น้องทำมาให้
ใช่
ตั้งใจทำมาให้ตั้งแต่
ไปสั่งมาให้เลย ปีหนึ่งแล้วนะคะ น้องรอตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
น่ารักมาก เขาบอกเป็นหินที่แบบ เอาไว้แบบว่า
เรื่องโชคด้วยอืม
ให้มีสตินะครับแล้วก็โชคดีด้วย มีสติมากๆนะครับ
ค่ะ ตอนนี้กันมี I have สติเรียบร้อย ดีงาม นี่รูปอันนี้รูปอ่าโชว์รูปก่อนเลย <laughs> อ๋อที่ไทยเกิดพายุฤดูร้อน อืม
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนจงอยู่ในความสงบนะครับ
<laughs> ตอนนี้ถามว่าปรับเวลาได้หรือยัง ถามว่า
ปรับแล้วครับผมปรับมาเป็น
<laughs> ปรับนาฬิกา
สองชั่วโมงแล้วครับ
ไม่ไม่ได้เที่ยวค่ะ จะกลับไปพักกันค่ะ คุณเปรมค่ะ คุณเปรม
เขากำลังตามหาแม่พลอยอยู่
หาหาหาแม่พลอยคนใหม่อีกเหรอ
ใช่แก้วนี้ป่ะ
แม่พลอยเด็ก <laughs>
This year's gonna win.
เออแก้ว
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าหมายถึงว่าแม่พลอย นั่นมันท่าพี่นกไง
ก็เป็นพี่นกเล่นไงคะ
Oh, this is N I T, not the N C A A.
อืมได้ครับพี่แก้ว
<laughs>
หน้า
But Baylor's supposed to be good, but they lost.
ไปถ่ายรูปค่ะ ไปถ่ายรูป อ่ะพี่กันไปถ่ายรูปนะคะ พี่ตั้มยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ พี่โดมก็ไปยืนเมามอยนะคะ jet lag มันเลยคำว่า jet lag ไปแล้วค่ะ ป่วยแล้วตอนนี้ ตอนนี้เสียงหายกันไปแบบแถบๆค่ะ ได้นอนไปแค่ชั่วโมงเดียวตอนนี้ โอ้ ไปรับเกรดมาได้เฉลี่ยคะแนนผ่านดีใจด้วยนะคะ น้องไมค์ตัวเล็กนะคะ อ๋อพี่ตั้มไม่กินเยอะแล้วค่ะ แหม แฟนคลับพี่กันนะคะ พี่แก้มอายุเกินค่ะ <laughs> ไม่เถียงก็ได้ค่ะ พี่กันก็ไม่ได้เงียบนะคะ ก็ตอบตลอดแต่ว่าก็ต้องไปคุยกับทางพี่ๆด้วยค่ะ กันพูดดังๆไม่ได้ค่ะ กันเจ็บคอค่ะ ค่ะ โอ้ พอแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลย โอ้ย อ๋อใช่ที่ที่ตั้มกับโดมทำอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกันไปหาหมอค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะ โอ้ยไม่ไม่กลางคืนไม่ทานแล้วค่ะ แต่ว่าอร่อยมากใช่ใช่เดี๋ยวไปวิ่งกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีงามนะคะ ไปถ่ายคลิปก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้มถอดแว่น
โหมีไลฟ์อีกจังฮะไม่เป็นไรอันนี้ละสวยแล้วพี่
ใช่ค่ะ นี่ ไปถ่ายคลิป ขอบคุณค่ะ ค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ จริงค่ะพี่ปุ๋ม เพราะว่าแฟนๆก็เริ่มมา ค่ะ
Before you go, can you take a selfie?
Yeah, sure. Okay.
Yeah. Oh, the other way.
Okay. <laughs>
There you go. One, two, three. Excellent.
Yeah, thank you so much.
You are, uh, I know you're not done. Okay. All right, will do.
Yeah.
Okay, we'll be around.
Yeah.
Uh, take care.
ได้ค่ะ นี่ไปถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค เย้ ขอบคุณค่ะ มองไม่ค่อยเห็นอะต้องใส่แว่น นี่ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
เราต้องถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอคะ ค่ะ มาค่ะ ได้ค่ะ มาค่ะ แล้วเราก็จะอยู่กล้องหน้าไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่ตั้มคะ
ถ่ายถ่ายที่นึงถ่ายที่นึงจ้ะ
อะไรอะ
ต่อไปก็จะเป็นพลอย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับมาถ่ายคลิปไม่ต้องก็ได้ครับพักพักไปแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับ
เออสีสีโพธิ์ดำพี่เชษพี่เชษรูปเสด็จพ่อเลยจ้ะเอาเอาเอาเห็นตรงเสด็จพ่อไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ดีค่ะชิดๆกันหน่อยนะคะ มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอเงียบๆนะคะ
ที่โรงแรม Holiday Inn นะคะ
ก็เดี๋ยวนี้นะครับมาสนุกร่วมกันมาร้องเพลงด้วยกันนะครับกับพวกเราที่ใช่เราจะเป็นแน่นอน
ใช่ครับ
ต้องพี่การเราฝากมาให้กำลังใจพี่กันหน่อยเจ็บคอเจ็บคอพูดดังไม่ได้โอเคครับ
เปล่านี่ไลฟ์หันหน้ามาทางพี่อยู่
ยังไม่จบอีกเหรอ
โซเช่ก็ นี่ครับ นี่คือบุคคลที่ทำให้เราอ้วนนะครับในมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ากลับ
ว่าเรากินเองเหรอ
<laughs> เรากินด้วยอาหารแล้วก็อร่อยด้วย ใช่
ใช่ไม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้โปโปเนี่ยแบบต้องไลฟ์เลยนะ
ครับ
โอเค โอเค
ไม่เอา
ตั้ม เฮียตั้ม ขนาดนี้แล้วอะนะคะ นี่ไฟมืดหรือว่าหน้า
บวมไหมบวมยังบวมยังขึ้นขึ้น
ขึ้นมานิดนึงอะ ทุกคนอะ
ออกสิบครึ่งดีกว่า
เย้
เราจะได้ enjoy ไง enjoy eating แล้วแบบว่า ไม่ปิดไปปิดไปสาม
สายตาแว่นสายตา
ปิดไปสองไปสามอะไรอย่างเงี้ย
เออ แว่นสายตา
ใช่ใช่ก็คืออยากให้แบบอยากให้ทานเยอะๆ
พี่โดม
อันนี้คือเป็นร้านโปรดที่นี่นะลงจากเครื่องแล้วที่จะต้องมาร้านร้านแรก
ผมพรุ่งนี้ผม
โกโก้โกโก้
พี่แพมบอกว่า พี่แพมบอกว่าร้านสเต็ก ชอบชอบอยากไปกินด้วย
โอ้ยมาเลยคุณแม่ แม่
พี่แพม พี่แพม
ไฮโซแพม
ไฮโซแพม ไว้มีโอกาสจะไปทุกเมืองเลยนะคะ
ไฮโซเหงา
มาเลยแพมมาเลย
เออ โอเค นั้นเราขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งแกร็บมาด่วนเลยพี่แพม
ตาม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 แป๊บหนึ่งกัน ใช่แป๊บเดียวเราจะลาทุกคนแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับ
พี่ตั้มครับ จะจะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ใหม่นะคะ ทุกคนเราขอลาไปพักก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับ
อ่ะอุ้ย
เจอกันครับ
ให้ให้ cap ทีนึงให้ cap ทีนึงอ่ะถ่ายรูป
ใหญ่อีกแล้ว
อ่ะ cap
อ่ะ cap cap หน่อย cap หน่อยหนึ่ง
ถอด
cap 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 พี่พี่ตั้มมาเลย
อยู่ไกลแล้วเลย
โอเค cap แล้วยัง โอเค bye bye ค่ะ bye bye นะจ๊ะทุกคน